สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมลุงศักดิ์ครับ
ผมอรุณครับผมนะช่วงนี้มันก็หนีไม่พ้นของแพงรอบก่อนอะไรนะ
อ่ะ บอกรอบก่อนเขาจะกินของแพงก็ต้องพวกกะเพราหมู เออตอนเนี้ย
น้ำผึ้งมะนาวมะนาวมะนาวแพง
แพงแล้วก็หายากเป็นดัง
ต้องลำบากออกเรือไป
<laughs> มันหาปลา
โอเค
มันจริงๆแล้วมะนาวแพงช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ
ปกติอะลุง
คือจริงๆแล้วมันปกติ แต่ว่ามาเจอ นายอุดมศรีสมทรง มาเล่นมุกขำๆเข้าจริงๆแล้วเขาคงพูดแค่ขำๆแหละแต่ว่า คนที่ฟังแล้วเขาไม่ขำด้วยไง ใช่ไหม
ว่าเขาพูดว่าอะไร บรรยายมา
มะนาวแพงก็ไปกินมะขามเปียกแทนอะไรแบบเนี้ย
ใช้มะม่วงด้วยนะมะม่วงกับมะขามเปียกแทน
มะม่วง มะม่วงยังพอได้อยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วอารมณ์มันก็แค่เปรียบเทียบไปแหละแต่ว่าสังคมไม่เอาด้วยอ่ะสังคมแค้นโมโหเพราะกำลังเครียด
เจอการเปรียบเทียบมาเยอะไหมลุง
เจอการเปรียบเทียบมาเยอะใช่ไหม
ถ้าหมูแพงให้กินอะไร
หมูแพงกินไก่
ไก่แพงกินอะไร
ไก่แพงกิน
ปลา
ไก่แพงกินปลา
เอ้ยไป
ฮะปลา
ปลาแพงปลาแพงอีก
ได้
ท่านผู้ชมเขาก็มาช่วยบอกด้วยปลาแพงไปกินอะไรสุดท้ายไปแดกจิ้งจกแล้วกัน
หมดรอบ
เฮ้ยไปกินจิ้งจก
นั้นเนื้อจระเข้
ไปกินเนื้อจระเข้พอตอนนี้เขาเปรียบเทียบก็เลยมาไงเขาเรียกว่าเลียนแบบเห็นท่านผู้นำท่านผู้นำพูดยังไงก็เฮ้ยแสดงว่าท่านผู้นำคือสุดยอดของประเทศแล้ว
This is the best. This is a book.
คนที่เหลือก็เลยทำตาม
Yeah.
น้ำท่วมก็ให้เลี้ยงปลา
โอ้โห
เป็นไง
นี่แหละครับมันเป็นที่มาใช่ไหมลุงจะบอกเงี้ย
ใช่แล้วมีการบอกว่าเลี้ยงไก่2 ตัวอีก
โอ้โห
เป็นไงก็เลยมีคนเลียนแบบไง
เราออกไข่ด้วยนะ
แต่ว่าอันนั้นอ่ะเขาเป็นนายกต้องให้เขาสักคนหนึ่งคุณนี่ก็เลยโดน
โอเค
<laughs>
เรื่องของเรื่องก็คือมะนาวเนี่ยนะมันราคาแพงแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงออกผลนะผมมองว่ามันไม่ใช่แพงอย่างนี้ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมลุง
ใช่ใช่ เพราะอะไร
โควิดเนี่ยมันเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
น่าขึ้นปีที่3อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เอาเชิญเลยลุง
ทุกๆปี มะนาวจะแพงแต่ว่ายังพอจะมีผลมะนาวอยู่
หาได้
แต่ว่าเขาจะขายราคาแพงเพราะว่าเขาอ่ะมีวิธีการ ปลูกมะนาวอยู่ใน โอ่งซีเมนต์อยู่ในถังซีเมนต์ใช่แล้วก็จะบังคับให้มันมาออกผลตอนช่วงนี้พอดี
โอ่งซีเมนต์ อ๋อมีวิธีการ
คือ ค่ะมันจะมีมะนาวขายแต่ว่าเขาจะขายแพงไงเพราะว่าเขาอุตส่าห์ใช้วิธีการเลี้ยงของปลูกของเขามาให้เป็นแบบนี้
มันไม่ใช่วิธีการปกติว่างั้นเถอะ
ใช่เขาก็ต้องมีต้นทุนที่สูงกว่าเขาก็เลยต้องมีผลกำไรที่มากขึ้นแล้วมันก็ยังมีมะนาวขายอยู่แต่คราวนี้พอ ปรากฏการณ์โควิดเนี่ยทำให้พวกร้านอาหารต่างๆเนี่ยปิดตัวลงเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยปิดแบบรุนแรงเลยไง
ลองสังเกตดูนะร้านที่เคยกินอ่ะอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
ใช่คือนั่นก็คือส่วนหนึ่งแต่แล้ว การบังคับปลูกของเขาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย มันคนกินมันมีน้อยคนจับจ่ายใช้สอยมีน้อยใช่ป่ะ
มะนาวนี่เหลืองเลยใช่ไหม
มะนาวเหลือพอมะนาวเหลือเนี่ยปีนี้เขาก็ไม่รู้จะเป็นแบบปีที่แล้วหรือเปล่าก็เลยลดการปลูกลงพอลดการปลูกลงเนี่ยวงจรอุปสงค์อุปทานมันก็เลยเปลี่ยน
อืม อ๋อ
ปีนี้มันก็เลยประกอบกับอากาศร้อนรุนแรงมากขึ้นด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยวงจรมันก็เลยกลับมา ลักษณะนี้ของก็เลยแพง
เพราะว่า อ่ะคือโควิดมาปลูกเยอะก็ขายไม่ได้
ปีที่แล้วเนี่ยเหลือจนเหลืองมะนาวจะถูกมากเลย10 บาทนี่ได้เป็น10 ลูกเลย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ป่ะเออ
แล้วพอจากปีนั้นมาถึงปีนี้ปีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเออก็เอาทำแบบพอดีพอดีใช่ไหม
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบจะเอาไปฟรีซเก็บเอาไว้อะมันพอทำได้นะแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะวิตามินซีมันสูญสลายไปใช่ป่ะมัน
ใช่ครับ
จากเปรี้ยวๆมันไปขมๆหน่อยๆไอ้มะนาวเทียมมันก็พอกินได้มันก็ไม่เหมือนกันใช่ป่ะความหอมความเออ
ใช่ใช่ ทั้งความหอม รสชาติมันไม่ถึงใจ
ใช่นี่แหละผลมาจากโควิดในส่วนหนึ่งเรียกว่าทั้งเครื่องใช้ อุปกรณ์ต่างๆทั้งทุกอย่างเลยเนี่ยพอจากโควิดเนี่ยมันจะแพงขึ้นมาหมดเลย
อืม
ของกินของใช้ของสำเร็จรูปขนมหรือว่าอาหารกระป๋องหรืออะไรพวกนี้แพงขึ้นหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่รัสเซียใช่ไหม
อ่ะอันนั้นอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยว
อืม
<laughs> อันนี้เอาเรื่องมะนาวก่อนเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวเถอะ
<laughs> อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
โอเค ก็เลยมีการเปรียบเทียบใช่ไหมพอไปบอกมะขามปงมะขามเปียก
เอาเขาปอกมะขามเปียก
เป็นไง ปลานึ่งมะขามเปียก
<laughs> มันไม่ได้ไง
ปลาหมึกนึ่งมะขามเปียก
มันก็ไม่ได้อีกไง
ก็เลยประชดประชันกันสนุกสนาน
ใช่ เอออย่างคนที่สั่งชามะนาวก็ต้องสั่งชามะขามเปียก
เฮ้ย
ชามะม่วง
เฮ้ยชามะขามเปียกนี่ก็มีน้ำมะขามใส่น้ำชาไปก็น่าจะอร่อยนะเว้ย แต่ว่าเพียงแต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนใช่ไหม
เขาจะมาพูดเพื่ออะไรเขาบอกว่า รออีกเดือนนึงก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะมีการแก้ไขจนกลับมาได้
จริงๆแล้วอ่ะเขาจะพูดแค่ขำๆไงแต่ว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย
ไม่ขำด้วยนะ
ไม่ขำด้วย
ไม่เล่นด้วยนะ
กูนึกว่า
จริงจัง
<chuckles>
200%
ตอนนี้พูดอะไรไปก็ลำบากใช่ไหม
จริง
ในอินเทอร์เน็ตเขามีพูดกันว่าไงเปรียบเทียบกันว่าไงบ้างมี
อ๋อถ้าจะกิน
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ยำไอ้ต้มยำหมูมะนาวก็ต้องต้มยำหมูมะขามเปียกหมูมะม่วง
ก็ได้อยู่นะ
ต้มยำไก่ต้มยำไก่บีบมะนาวก็ต้องเป็นต้มยำไก่ไอ้ฝานอะไรมะม่วงกับมะขามเปียกบีบมะขามเปียกลงไปแทน
ประชดประชันกันสนุกสนาน
รสชาติมันไม่ได้ กลิ่นมันก็มา มันไม่โอเค
แต่พอพูดไปพูดมานะ
อ่า
ทีแรกก็จะรู้สึกว่าเขาพูดขำๆ
อ่า
แต่พอมองไปถึงวิธีคิดวิธีการสื่อสารเนี่ย
มันก็บ่งบอกนัยยะ
ว่าเขาทำงานกันแบบนี้หรือเปล่า หรือไง
เอ้ยอุ้ยไม่เอาสิลุงไม่เล่นอุ้ย
หรือไง
อุ้ยไม่เอา
คือวิธีคิดมันก็เลยแบบ ได้แค่นี้วิธีการแก้ปัญหาก็เลยไม่มีอะไรเลย
ก็คือสุดท้ายแล้วนะ
เออ
สั้นๆสรุปของหัวข้อเรื่องนี้เขาบอกว่า
ยังไงวะ
รอ1 เดือนลุงไม่เล่นเลยสรุปก็คือรอ1
อ๋อ
เดือน
กูก็ลืม
ก็ต้องบอกว่ารอแก้ไข
จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรอแก้ไข1 เดือน
พูดแค่นี้
ครับพูดตั้งแต่แรก
กำลังแก้ไขอยู่ครับ
แต่คราวนี้ ติดปากมาไงมีคนนำไว้ไงคนที่นำเนี่ยเขาเป็นถึงระดับผู้นำประเทศเลย
อันนั้นเข้าใจแล้ว
อันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าพูดอย่างนั้นแล้วจะได้ดี
มันจะต้องมีการโชว์พราวเล็กน้อยนะฮะ
<laughs>
มันก็เลยเป็นแบบนี้
คือรออีก1 เดือน
ก็
ใช่ไหมตอนนี้ก็
ใช่พูดแค่นั้นไง
เอามะขามเปียก แทนไปก่อน
มันได้เหรอ
เอามะม่วงแทนไปก่อนเฮ้ยแต่ว่ามันมีของเปรี้ยวอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะตะลิงปิงงี้มะเฟืองงี้
มัน ก็มันไม่ได้ไง
เออ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอไม่ใช่
เล่นไปโอเคสำหรับเนื้อเรื่องนี้ก็คือเขาแค่จะบอกว่ารออีก1 เดือนแต่เป็นการรออีก1
อ่า
เดือนแบบเย้ายวนกวนใจ ก็เลยได้รับผลตอบรับจากชาวเน็ตไปเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
Hashtag มะนาวแพง
หวังว่าปีหน้ามะนาวคงจะแพงที่สุดแค่ลูกละ5 บาทเหมือนตอนนี้นะแต่ตอนนี้เห็นเขาบอกว่า
หรอ ก็ค่าเงินเฟ้อมันมาแล้ว
หายากใช่ไหม อย่างอื่นจะแพงตามมาอีกนะ
บอกเลยนะว่าไอ้เบอร์5อะไรเนี่ยจากที่ว่าไอ้กระสอบละ700
คน
500อะไรเงี้ยตอนนี้กระสอบละ 1,600 นึกว่าหุ้น
เดี๋ยวมะนาวใช่ไหมเดี๋ยวมีรูปประกอบให้ดูเอา
ใช่ มีรูปประกอบด้วย
มีรูปประกอบด้วย
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ
เดี๋ยวมีเมนูไหม
เมนู
แล้วเราคิดเมนูแบบไอ้หมึก
หุ้ยไม่ต้องคิดเดี๋ยวเราเอารูปมาให้เขาดูก็ได้เพราะมีชาวเน็ตเนี่ยนะเขาทำมาให้ดูอยู่แล้ว
ไม่ต้องเหรอ เอารูปให้เขาดูใช่ไหม อ๋อ มีสูตรแปลกๆใช่ไหม
เป็นการ แน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
โอเคโอเค โอเคโอเคมีทำหน้าได้เหมือนนะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมถ้าชอบข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจไม่มีปุ่มนั้น
แล้ว อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันด้วย
อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ
อย่าดูเฉยๆนะช่วยกันหน่อย
โอเค
โอเค
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ครับบาย